เจริญพร กระทู้ธรรมธรรมศึกษาชั้นโทระดับประถมปีนี้มีหลายอย่างที่ต่างจากเดิม มีอะไรบ้างที่ต่างจากเดิม เด็กๆและคุณครูรวมถึงพระอาจารย์เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ สำหรับวันนี้อาจจะ พูดคร่าวๆของรายวิชานี้ อาจจะไม่ลงรายละเอียดมากมายอะไรใครมีคำถามอะไร คอมเมนต์ถามมาได้นะ ถ้าสามารถตอบได้แบบสั้นๆก็ตอบแต่ถ้า ตอบสั้นๆไม่ได้ก็อาจจะทำเป็นคลิปให้ได้รับชมกัน คลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจสอนในรายละเอียดมากมายอะไรนะ อนุมานว่าแต่ละท่านที่ระดับ ธรรมศาสตร์โทเนี่ยจะรู้วิธีการแต่งกระทู้อยู่แล้วนะหรือถ้าใครติดขัดว่าเอ๊ะจะแต่งยังไงแบบไหนเดี๋ยวลงรายละเอียดให้ ฟังอีกทีนึงนะอีกคลิปถัดๆไปแต่ในเบื้องต้นเอาวิชาเนี้ย คลิปนี้ หนึ่งคลิปให้จบนะ เรื่องก็ของเรื่องก็คือว่าปีเนี้ยอย่างที่กล่าวไว้ใน คลิปที่ผ่านมาเนาะ ปีนี้เขามีอะไรต่างจากเดิม ก็คือไอ้ที่ต่างจากเดิมก็คือว่า กระทู้ธรรม ที่เราจะ เรียนหรือจะสอบกันนั้น เป็นเนื้อหาที่ มีห้าหมวดไม่ใช่สามหมวดแล้วนะ เพิ่มมาอีกสองหมวด เดิมทีมีหมวดอดทน หมวดทานหมวดคบหา แล้วหมวดไหนที่เพิ่มมา เดี๋ยวมาดูตรงนี้ หมวดที่เพิ่มมาคือหมวด หมวดอ่า อ่ามาละ หมวดชนะ แล้วก็หมวดบุญ คือห้าหมวดนี้นะ หนังสือปีที่แล้วหรือข้อสอบปีแล้วเนี่ยพูดแค่สามหมวด เพราะนั้นเนี่ยใครที่เตรียมตัวมาแค่สามหมวดก็ต้องไปเตรียมตัวเพิ่ม และที่ต่างไปจากเดิมอีกก็คือแทนที่จะมีสุภาษิตยาวๆสี่วรรคหรือสองบรรทัดอ่ะ มันก็เหลือแค่วรรคเดียวหรือสองวรรค บรรทัดเดียวสั้นๆ เพราะฉะนั้นใครที่เตรียมตัวมาในแบบเก่าหรือใช้หนังสือเก่าข้อสอบเก่ามาติวเนี่ยต้องระวังให้ดี นะเตรียมตัวให้พร้อม และ การเขียนกระทู้ธรรมไม่จำเป็นต้องสามหน้าแล้วแค่สองหน้าขึ้นไปแบบเว้นบรรทัดก็พอ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้อง ทำความเข้าใจใหม่นะเตรียมตัวมาใหม่สำหรับเด็กๆธรรมศาสตร์โทเนี่ยเข้าใจว่าสองหน้าสบายมาก นะ อย่าง วันเนี้ยมีโอกาสไปติวเด็กใช่ไหมพระอาจารย์ชินวุฒิ วัดภาษีเนี่ยท่านไปติวเด็กธรรมศาสตร์โทเนี่ย ภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเด็กเขียน สองหน้า ได้เลยบางคนก็สองหน้ากว่าสามหน้าด้วยซ้ำไป โดยให้หมวดเรื่องทานเนี่ยนะ เด็กก็เขียนได้ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าประทับใจนะชื่นชมเด็กนักเรียนโรงเรียน สวัสดิวิทยานะ ซึ่งอยู่ระดับชั้นป ห้า ป หก เอาล่ะ ฟังถึงนี้ใครมีคำถามอะไรนะก็ถามมาได้นะ คอมเมนต์มาได้ ทีนี้เราลองมาดูแต่ละหมวด ถ้าเจอมันแล้วเนี่ย เราจะอธิบายยังไง เราจะพูดยังไง อย่างกรณีของทานใช่ไหมอ่ะดูทานนะทะทางปิโยโหติ อันนี้ใส่เป็นตรีไปนะ คือเตรียมตรีไว้ แต่ว่าเอาเป็นโทนะธรรมสาโทระดับประถม เรียงความแก้กระทู้ธรรมใช่ไหมทะทางปิโยโหติพัจตินางพหู ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก คนหมู่มากย่อมย่อมคบเขาเนี่ยแล้วก็ณบัดนี้เหมือนที่เราทำมาตอนธรรมศึกษาชั้นตรีใช่ไหมหลังจากนั้นอธิบายไปเนื้อหาสาระต่างๆ ขออนุญาตนะมันมีการแก้ไขนิดหน่อยนะ อ่า ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราพูดเรื่องอะไรล่ะ พูดเรื่องการให้การแบ่งปันใช่ไหม มีการให้อะไรบ้าง ให้วัตถุสิ่งของ ให้ธรรมะ เป็นทาน อันไหนดีกว่าการให้ธรรมะดีกว่าใช่ไหม ให้คำแนะนำพร่ำสอนเนี่ยดีกว่า แล้วมันดียังไงนะ ก็คือคนที่ได้รับการให้จากเรา เขาก็จะมีความรักความพึงพอใจประทับใจจากการที่เป็นคนอื่นกลายเป็นคนพวกเดียวกันกลุ่มเดียวกันกลายเป็นเพื่อนอะรักกันชอบกันแล้วก็ตอบแทนกัน คนทั้งหลายก็นิยมที่จะมาคบหาคนที่มีน้ำใจแบบเนี้ยนะอันนี้เราเข้าใจกันดีเนาะว่าจะต้องทำยังไง แล้วก็อ้างสุภาษิตอันใหม่มาเลย สุภาษิตอีกอันหนึ่งมา หลังจากนั้นก็อ้างสุภาษิตอันใหม่มาใช่ไหมก็อธิบายสุภาษิตนั้นไปประมาณทั้งสักสิบถึงสิบห้าบรรทัดใช่ไหมพอได้สักระดับนั้นแล้วเนี่ยเราก็เชื่อมอีกสุภาษิตหนึ่งมา ซึ่งที่มาก็แล้วแต่ว่าสุภาษิตนั้นมาจากไหนนะนี่ขออนุญาตเว้นไว้เลยนะโอเคพูดง่ายคือก็เชื่อมสองสุภาษิตเหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนที่เราเข้าใจกันนะธรรมศึกษาโทนี่สองสุภาษิตธรรมศึกษาตรีหนึ่งสุภาษิตเดิมทีเนี่ยกำหนดให้สามหน้าขึ้นไปนะแต่ตอนเนี้ยในปีนี้แม่กองใจดีให้สองหน้าขึ้นไปได้แต่ใช้สองสุภาษิตในการเชื่อมอ่าอันนี้คือคำแปลนะนี่เป็นคำแปลสุภาษิตแล้วก็คำแปล แล้วก็อธิบายประมาณ สิบถึงสิบห้า บรรทัดจะมากจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะฮะเขาบอกสองหน้าขึ้นไปเราจะเขียนสามหน้าสี่หน้าไม่มีปัญหาเลย หลังจากนั้นก็สรุปเนื้อหาทั้งสามตอนนั่นแหละทั้งสุภาษิตที่เป็นสุภาษิตตั้ง แล้วก็สุภาษิต ที่มาเชื่อมอีกสองอัน รวมทั้งหมดเป็นสามสุภาษิต ว่ามันเนื้อหายังไงและตอนจบก็คือสมดังพุทธสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิคิบทเบื้องต้นนั้นว่า ถ้าทางปิโยโหติพระชันตินางพระหู ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก คนหมู่มากย่อมคบเขา อย่างนี้เป็นต้น ส่วนเนื้อหาใน บทอื่นๆเนาะ ในหมวด คบหา หมวดอดทน หมวดชนะหรือหมวดบุญเนี่ยถ้าใครสงสัย สามารถจะเสิร์ชหาหรือฟัง คลิปอาตมาได้ถ้าต้องการก็เดี๋ยวทำคลิป สอนรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะแต่วันนี้จะแนะนำวิธีการเขียน สำหรับน้องๆที่ จะเขียนกระทู้ยังไงดีอธิบายยังไงดีเนาะ หลักๆเลยเอาคร่าวๆก่อนนะรายละเอียดอาจจะไม่ลงลึกอะไร สอนหลักการอย่างนี้นะ อ่าหลักการในการเขียนเนาะคร่าวๆก็คือว่าอาจจะเริ่มต้นที่สุภาษิตก่อนเลยนะพูดถึงเนื้อหาสุภาษิตเลยว่าเราเข้าใจว่าอย่างไร หลังจากนั้นก็พูดถึงตัวธรรมะหลักการหลักธรรมนะ จบลงด้วยตัวอย่าง หรือในทางกลับกันนะลองอีกแบบหนึ่งก็คือ พูดถึงตัวหลักธรรมก่อน แล้วพูดถึงสุภาษิต สุดท้ายก็ยกตัวอย่าง อันนี้พอเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเช่น ถ้าเราจะพูดถึงสุภาษิตก่อนเราบอกว่าผู้ให้ยังเป็นที่รักใช่ไหมเราก็พูดถึงอ่าอธิบายว่า คำว่าอธิบายว่านี่อาจจะใส่คือไม่ใส่ก็ได้บางสำนักก็บอกคำว่าหรือเริ่มต้นเลยที่สำคัญคือต้องย่อหน้าด้วยนะ ย่อหน้าเพื่อให้กรรมการเห็นว่าอ้อมันเริ่มต้นแล้วนะจะได้อ่านง่ายสังเกตง่าย ขออนุญาตปัดลงข้างล่างอย่างนี้นะ เริ่มต้นอาจจะอธิบายอะไรอธิบาย สุภาษิตเลยใช่ไหมผู้ให้ผู้ให้ ย่อมเป็น ที่รัก หมายความว่า เมื่อเรา ให้อะไรแก่ คนอื่น คน คนนั้น ก็จะรักเรา มองเราใน มุม ที่ดี ก็จะกลาย เป็นเพื่อนเราอย่างนี้เป็นต้น นะ คนส่วนมากก็จะ อยากคบหากับเราดังนั้น เราอยาก อยากมีเพื่อนมากๆก็ต้อง รู้จักให้ สิ่งต่างๆ แก่ผู้อื่นอ่าอันนี้คือ เนื้อหาสุภาษิตอาจจะ อธิบายแตกต่างจากนี้เหมือนตรงนี้หรือมากกว่าตรงนี้ไม่มีปัญหานะอันนี้คือไปที่ตัวสุภาษิตเลย ส่วนเกี่ยวกับธรรมะเป็นยังไงแล้วก็พูดไปว่าการให้นั้นอ่าพูดถึงการให้ละ คือ การเสียสละการ แบ่งปัน หรือการเอื้อเฟื้อนะ อธิบายไป เพื่อแผ่ แก่ผู้อื่น ในสิ่งที่ เรามี จำแนกเป็น สองอย่างได้แก่ อามิสทาน จำภาษาบาลีไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรก็บอกว่าให้วัตถุสิ่งของก็ได้นะ ให้วัด วัตถุสิ่งของ เช่น เงิน ทองขนม อาหาร และ ธรรมทาน ให้คำแนะนำ คำสอน ซึ่งการให้คำแนะ แนะนำนั้น ดีกว่า การให้ วัตถุสิ่งของ เพราะจะทำให้ผู้รับนั้น ปรับปรุงตัวเอง ให้เป็น คนที่ ดีขึ้น จากคน ไม่มี ศีลให้มี ศีลจาก คน ขี้เหนียวนะใช้คำง่ายๆนะขี้เหนียว เป็นคน เสียสละ จากคน ไม่มี ศรัทธาให้เป็นคน ที่ ศรัทธา จากคน ไม่มี ปัญญาให้เป็นคน ที่มีปัญญา อาจจะยกตัวอย่างเลยอ่าอันที่สามยกตัวอย่างใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น เช่น พ่อแม่ให้การเลี้ยงดู เรา ให้คำแนะนำ สั่งสอน และ ส่งเสริม ให้เราได้เรียน หนังสือ เราจึง รักท่าน เพื่อนบางคน ให้เรา ทานขนมแบ่งขนมให้เราทานเนี่ยนะ เราจึง รักเขา เพื่อนบางคน มีเพื่อน คบมากมาย เพราะว่า เขา รู้จัก แบ่งปันหรือถ้าระบุชื่อลงไปก็ได้นะ พอเขียนได้ระดับนี้แล้วก็อาจจะเป็นสมดังลงไปก็ได้เลยนะสมดังพุทธสุภาษิต ที่มาใน อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตสมมุติว่ามันที่มามันเป็นแบบนี้ต้องดูให้ดีนะว่าที่มาเป็นอะไร อันนี้สุภาษิตมนาป ทายีรปเตมนาปังคือที่มามัน อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต ทีนี้กรณี สำหรับบางคนเนาะ ก็อาจจะ เอาธรรมะขึ้นก่อนก็ได้นะสลับกันอย่างนี้นะ สลับกันคือ พูดถึงการให้ก่อนใช่ไหมครับ ก็ปีตรงนี้นะการให้การเสียสละการแบ่งปันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่นในสิ่งที่มีจำแนกเป็นสองอย่างก็ว่าไปตามลำดับใช่ไหม อ่าอันไหนดีกว่ากันล่ะการให้ธรรมทาน แล้วก็ นี่ยกตัวอย่างนะ แล้วก็พูดถึงตัวธรรมะอีกทีนึงว่าการให้นั้นดียังไงใช่ไหม ผู้ให้ยังเป็นที่รักเนี่ยมาทีหลัง หลังจากนั้นก็มาค่อยมายกตัวอย่างว่ายกตัวอย่างเช่น ทำได้ทั้งสิ้น ก็คือเอาง่ายๆว่าเราจะพูดธรรมะก่อน แล้วพูดถึงเนื้อหาสุภาษิตนั้นแล้วก็ยกตัวอย่างหรือจะ สลับกัน พูดถึงสุภาษิตก่อนแล้วก็ตัวธรรมะซึ่งธรรมะนั้นรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยศึกษากันได้ search อินเทอร์เน็ตได้หรือใครต้องการรายละเอียดคอมเมนต์มาที่กล่าวมาข้างต้นนะ ทั้งหมดมีอยู่สี่ห้าหมวดเนาะห้าหมวดด้วยกัน เพิ่มมาสองหมวดมันต้องฝึกซ้อมฝึกเขียนฝึกคิด ถ้าสงสัยก็ถามพระอาจารย์ที่สอนเราหรือ คุณครูที่ติวที่สอนเราก็ได้ นะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆ สำหรับธรรมศึกษาโทระดับประถม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้น่าสนใจก็กด ไลค์กด Subscribe กดแชร์เนาะที่สำคัญคือกดกระดิ่งไว้ด้วยมันจะได้แจ้งเตือนนะก็ตั้งใจจะทำให้คลิปมันสั้นๆนะจะได้เข้าใจกันได้ง่ายๆในจริงๆรายละเอียดต่างๆในการเขียนเขียนแบบไหนเวลาการคิดคิดแบบไหนอย่างเงี้ยยกตัวอย่างยกตัวอย่างแบบไหนเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากที่เราจะ ฝึกฝน ตัวเองนะการเขียนกระทู้เป็นทักษะอย่างที่ควรฝึกฝน นะวันนี้ก็คง เท่านี้ก่อน เจริญพร